แล้วก็ปัจจัยจากตัวปฏิสนธิวิญญาณเองอ่ะอันเป็นตัวต้นตอของชีวิตโดยตรงอ่ะเป็นผู้สวมสวมเรือนร่างอันนั้นเพราะฉะนั้นปฐมกัลละรูปที่ตั้งขึ้นในมดลูกของมารดาปฐมกัลละรูปอันนั้นก็สำเร็จโดยจาก น้ำเชื้อของบิดามารดา อันนี้ทางลูกทางพุทธศาสนาเราก็ยอมรับผิดกับทางชีววิทยาเขาทางชีววิทยายอมรับแต่ในทางกลละรูปว่ากลละรูปเนี่ยเป็นตัวทั้งจิตใจทั้งร่างกายแต่ทางพุทธศาสนาถือว่ากลละรูปนั้นเป็นเพียงแต่ กายภาพเท่านั้นเองส่วนนามภาพคือส่วนของทางนามธรรมทางใจนั่นเป็นเรื่องที่ติดมาจากชาติก่อนไม่ใช่หาใหม่ในชาตินี้ คราวนี้ สิ่งอะไรที่ทำให้แตกต่างกันระหว่างอุปนิสัยใจคออุปนิสัยใจคอกับสันดานก็เป็นเรื่องติดมาแต่ชาติก่อน แต่ว่ารูปพรรณสันฐานเป็นของใหม่ที่เราหาใหม่ในชาตินี้ถ้าเราไปเกิดในท้องฝรั่งเกิดมาหน้าตาเราก็เป็นฝรั่งไปสิรสนิยมเอ่ยความเคยชินเอ่ยกระทั่งมารยาทก็เป็นฝรั่งไปจากสิ่งแวดล้อม ถ้าเรามาเกิดเป็นคนไทยหน้าตาก็เหมือนคนไทยเกิดเป็นแขกก็หน้าตาเป็นแขก อันนี้เป็นของใหม่ในชาตินี้ทั้งหมดรูปร่างนะครับรูปร่างความเคยชินกับสิ่งแวดล้อม เราหาใหม่ในชาตินี้ แต่สันดานเนี่ยไม่ใช่หาใหม่ในชาตินี้สันดานเป็นเรื่องติดมาแต่ชาติก่อนอุปนิสัยกับสันดานเพราะเหตุนั้นที่เรารู้ว่าสันดานกับอุปนิสัยติดมาแต่แต่ชาติก่อนน่ะ ก็สังเกตได้ว่าในโรงเรียนที่ มีการเลี้ยงเด็ก ชนิดตั้งแต่อนุบาลขึ้นมากระทั่งถึงเป็นโรงเรียนชั้นผู้ใหญ่ ลูกที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ให้การศึกษามาสม่ำเสมอกัน จัดสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในลักษณะเหมือนเหมือนกันคือเอาไปกินอยู่ในโรงเรียนเดียวกันเติบโตมาด้วยกัน แต่นิสัยของลูกสองคนนี้แตกต่างกันราวฟ้ากระดิน อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า อิทธิพลทางสายเลือดของพ่อแม่ไม่มีส่วน ในที่ในทางที่จะสร้าง อุปนิสัยและสันดานดั้งเดิม ของเด็กหรือการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยไม่มีส่วนในการแปรเปลี่ยนสันดานเดิมของมนุษย์ สันดานเดิมเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งตัวอบรมมาเป็นสิ่งที่ตัวพบมา พกเอาไว้ตั้งแต่ปุเรชาติมาแล้ว เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้แม้เราจะเกิดในท้องเดียวกันแม้จะได้รับการศึกษาอบรมในสิ่งแวดล้อมอันเดียวกันแต่นิสัยคนสองคนนี้ก็แตกต่างกันอันนี้เป็นเครื่องยืนยัน ซึ่งทางชีววิทยาก็ไม่สามารถตอบได้ว่าอะไรเป็นเหตุให้เด็กซึ่งเกิดจากพ่อแม่ท้องเดียวสิ่งแวดล้อมอันเดียวการศึกษาอันเดียว ถึงมีความแตกต่าง อย่างไกลกันถึงขนาดนี้นอกจากโยนให้แก่กรรมพันธุ์ว่ากรรมพันธุ์ของบรรพบุรุษแทรกเสริมเข้ามา เช่นว่าเด็กคนหนึ่งนิสัยเป็นผู้ร้าย เด็กอีกคนหนึ่งนิสัยเป็นตำรวจทั้งๆที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ถามว่าอะไรเป็นเหตุให้เด็กกอเป็นผู้ร้ายเด็กขอเป็นตำรวจก็ในเมื่อเป็นพี่น้องแม้เป็นฝาแฝดคลานออกมาด้วยกันแท้ๆยังนิสัยแตกต่างกันเพราะอะไร อย่างนี้นักชีววิทยาเขาจะบอกว่าอ๋อที่แตกต่างกันนะก็เพราะว่าบังเอิญไอ้สายเลือดชั่วของบรรพบุรุษมันหลงเข้ามาในตัวเด็กกอสิสายเลือดดีของบรรพบุรุษหลงเข้ามาในตัวเด็กขอน่ะสิ ถ้าเขาตอบอย่างนี้นะเราตั้งปัญหาถามอีกข้อหนึ่งบอกว่าอะไรเป็นเหตุให้มันบังเอิญอย่างนั้นอะไรสมมติเราเชื่อเราว่ามีสายเลือดของบรรพบุรุษฝ่ายชั่วมาเข้าตัวในกอฝ่ายดีมาเข้าตัวในขออะไรมันจัดสรรจัดสรรให้ว่าในกอนะแกต้องรับเลือดชั่วไปในขอนะแกต้องรับเลือดดีไปใครใครมันจัดจัดสรร อะไรมันเป็นผู้จัดสรรอะไรมันเป็นผู้ปรุงแต่ง ให้บังเอิญในในกอได้รับอย่างนั้นในขอได้รับอย่างนี้ทั้งทั้งที่เป็นเด็กฝาแฝด นี่เราตั้งปัญหาถามอย่างนี้ ถ้าตั้งปัญหาถามอย่างนี้แล้ว ชีววิทยาก็หมดปัญญาตอบบอกไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ก็นอกจากโยนให้กับบังเอิญบังเอิญแต่ว่าวิทยาศาสตร์และบังเอิญไม่ได้ทุกสิ่งต้องมีเหตุผลความบังเอิญน่ะเกิดเพราะว่าเราไม่เข้าใจเหตุผลอันนั้นต่างหากเราถึงโยนให้กับความบังเอิญนะทุกสิ่งในโลกจะต้องมีเหตุผลไม่มีความบังเอิญหรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละที่ทางพุทธศาสนาจะตอบได้คือว่าไม่ใช่บังเอิญหรอกมันเกี่ยวกับกรรมอดีตกรรม ของบุคคลสองคนนี้ทำมาต่างกัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับอดีตกรรม ข้อนี้กลับเป็นการยืนยันส่งเสริมหลักการเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนา ถ้าหากไปโทษกับไปโทษกรรมพันธุ์ของบรรพบุรุษเลือดชั่วเลือดเลือดดีมาเข้าตัวเด็กแล้วก็กลับมาสนับสนุนมติเรื่องเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนาของเรายิ่งขึ้น อันนี้เราเราท้าทายนักวิทยาศาสตร์หรือฝ่ายวัตถุนิยมเขาได้ในข้อนี้ว่าอะไรมาบังเอิญอย่างนั้น มาจัดสรรในจังหวะนี้เด็กคนนี้จะต้องรับเลือดชั่วในจังหวะนี้เด็กคนนี้ต้องรับเลือดดี สิ่งนั้นคืออะไรที่มันเป็นผู้จัดสรรอย่างนั้นน่ะ จะตอบว่าบังเอิญไม่ได้สิบังเอิญนี่แปลว่าคนที่อับจนต่อเหตุผลแล้วถึงโยนให้กับความบังเอิญมีอย่างแล้วถ้าต่อให้กับความบังเอิญตัวคนตอบเองก็กำลังหักล้างทฤษฎีของตัวเองที่นิยมว่าอะไรๆก็มีเหตุผล ขึ้นชื่อว่านักวิทยาศาสตร์แล้วจะต้องมีเหตุผลเสมอไปไม่มีอะไรที่เรียกว่าบังเอิญหรอก เพราะฉะนั้น สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณและปวัตติวิญญาณแล้ว <coughs> วิญญาณนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดนามรูป นาม ท่านแก้หมายถึงเจตสิกที่เกิดกับ ปฏิสนธิวิญญาณและปวัตติวิญญาณเป็นนาม นะครับรูปในที่นี้ เป็นไปทั้ง รูป มหาภูตรูปด้วยอุปาทายรูปด้วย แล้วก็เป็นไปทั้ง รูปเหล่าอื่นทั้งหมดชื่อว่ารูปอยู่ในนั้นด้วย ทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าหากว่าปฏิสนธิวิญญาณไม่มีแล้วกะละละรูป ของบิดามารดาตั้งขึ้นในมดลูกของฝ่ายหญิงแล้วถ้าไม่มีตัวปฏิสนธิวิญญาณเข้าไปกะละละรูปอันนี้ก็ไม่เจริญวัฒนาถาวรสลายตัว สลายตัวไปตามธรรมชาติไม่ไม่บังเกิดเป็นปัญจสาขาไม่บังเกิดเป็นหูเป็นตา เป็นเด็กทารกขึ้นมาไม่ปรากฏ ไม่สลายไปที่มันปันเกิดเป็นปัญจสาขาเจริญเติบโตกระทั่งครบทศมาสคลอดออกมาได้รูปอันนี้แหละเกิดเพราะมีเจ้าปฏิสนธิวิญญาณน่ะเข้าไปพูดง่ายๆว่าเข้าไปสิงสู่สถิตอยู่ในรูปอันนั้น เข้าไปสิงสู่สถิตอยู่ในรูปอันนั้น บันดาลให้รูปอันนั้นน่ะเจริญวัฒนาถาวรขึ้นมาด้วย เติบโตขึ้นมาด้วยอันนี้ก็ได้แก่นามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะอันนี้เข้าใจง่ายนะครับ สคำว่าสลายตนะเนี่ยแปลว่าบ่อเกิดคำว่าอายตนะนี่แปลว่าบ่อเกิดที่ต่อที่ต่อของอารมณ์ ถ้าแปลตามตัวมันถึงที่ต่อของอารมณ์ อ่าสลายตนะ อายตนะอันนี้พระพุทธเจ้า ทรงใช้ ความหมายทั้งในส่วนโลกุตระกับโลกิยะ ถ้าจะแปลโดยเอกเทศแปลว่าสิ่งอย่างทรงใช้ในกรณีอธิบายพระนิพพาน ว่า อัตถิภิกขเวตดายตนังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นมีอยู่ อายตนะนั้นน่ะณปฐวีณเตโชนวายโยนอาโปไม่ใช่ดินน้ำไฟลมไม่ใช่อากาสานัญจายตนะไม่ใช่ วิญญาณัญจายตนะไม่ใช่อกินจัญญายตนะไม่ใช่เนวสัญญานาสัญญายตนะไม่ใช่ที่นั่นไม่ใช่ที่นี่แต่ว่ามีอยู่นะภิกษุทั้งหลาย อันนี้ทรงใช้คำอายตนะในที่นี้หมายถึงพระนิพพานเพราะนั้นเราไปเจอคำว่าอายตนะในพุทธภาษิตบทนี้จะไปนึกว่าเป็นอายตนะอันเดียวกับอายตนะหกภายนอกหกภายในหกไม่ได้ แปลอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเราแปลว่าอายตนะภายนอกหกภายภายนอกหกภายในหกแล้วต้องแปลว่าบ่อเกิดหรือที่ต่อบ่อเกิดของอารมณ์หรือที่ต่อกับอารมณ์ แต่ถ้ามาในกรณีทรงอธิบายพระนิพพานแล้วต้องแปลว่าสิ่ง สิ่งสิ่งนั้นมีอยู่นะซึ่งพระองค์ ก่อนพ้นวิสัยที่จะเรียกสิ่งสิ่งนั้นด้วยอะไรดี นอกเพราะฉะนั้นจึงต้องยืมภาษาชาวบ้านอย่างดัดดาดดื่นดื่นในอินเดียครั้งพุทธกาลมาใช้ว่าเป็นนิพพานนิพพานก็เป็นบัญญัติเป็นภาษามนุษย์บัญญัติขึ้นความดับสิ่งนั้นน่ะที่ที่สุดของทุกข์ที่ดับของทุกข์ จะไปเรียกด้วยภาษาคนภาษาบ้านนั้นเรียกไม่ถูกเพราะภาวะของนิพพานน่ะ สิ่งใดที่โลกมีนิพพานไม่มีสิ่งใดที่นิพพานมีโลกไม่มีเพราะฉะนั้นอับจนอับจนด้วยก้าวที่จะไปอธิบายนิพพานในลักษณะไหน จึงต้องเอาภาษาที่ชาวบ้านเขาพูดกันอยู่อย่างดาดดาดดื่นดื่นเนี่ย มาบัญญัติเรียกไปพลางๆ แต่เมื่อจะตรัสถึงภาวะของนิพพานอย่างแท้จริงแล้วก็ทรงแสดงในลักษณะปฏิเสธว่าไม่ใช่นั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่อย่างโน้นไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ที่โน้นไม่ใช่ที่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้แต่ว่าอันนั้นมีนะ คือหลังจากปฏิเสธว่าไม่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 แล้วมีนะไม่ใช่ไม่มีมีแต่ความมีของนิพพานนะมีอย่างที่ โลกไม่มีและความมีอย่างโลกมีก็มีอย่างนิพพานไม่มี นี่แหละจึงได้ทรงแสดงให้เห็นว่า